สวัสดีครับ พบกับ vivo v19 ครับ อันนี้ก็แกะกล่องไปก่อนหน้านี้แล้วบอกเลยครับว่ามีฟีเจอร์ต่างๆ รอการรีวิวมากมายเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีฟีเจอร์ฟังก์ชันครบครันจริงๆครับ ก็มาเริ่มกับหน้าจอกันเลยนะครับ หน้าจอมากับจอ AMOLED E3 ซึ่งเป็นจอเกรดดีมากๆนะครับ เวลาเราเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยหูมันเหมือนกับรุ่น flagship บางตัวเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อะไรต่างๆ แต่ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ มุมมองดีทัชลื่นครับ มีกล้องหน้าเลนส์คู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ชมกันเต็มๆใน part ถัดไปนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างบางครับ ประมาณ แปด มิลนิดๆนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยครบครันทั้ง ยู เอส บี Type C หูฟัง สามจุดห้า รวมถึงปุ่มกดต่างๆ ที่อยู่ในตำแหน่งมาตรฐานนะครับ แถมถาดซิมยังเป็น Triple Slot ด้วยนะครับ ฝาหลังวัสดุคล้ายกระจกนะครับ อันนี้จะเป็นสี Gleam Black ซึ่งก็ดูดีนะครับ จะดูเคร่งขรึมและอีกสีจะเป็น Silver ซึ่งก็สวยไปอีกแบบนะครับ กล้องหลักเป็น Quad Camera นะครับ สี่สิบแปดบวกแปดบวกสองบวกสอง ซึ่งจะอธิบายใน part ถัดไปเช่นกันครับ บอกเลยครับว่ากล้องของเขาเนี่ยมีฟีเจอร์ต่างๆ เยอะจริงๆครับ บอกเลยนะครับ ก็ขนาดเนี่ยถือว่าจับถือได้ดีนะครับ มันเป็นไซส์ที่เหมาะกับทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ จับถือได้ง่าย แล้วก็มีแบตเตอรี่ข้างใน สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ในด้านซอฟต์แวร์มากับ Android สิบ นะครับ ครอบด้วย Funtouch โอ เอส เวอร์ชันล่าสุดนะครับ บอกเลยครับว่าทาง vivo เนี่ยเขาจูนซอฟต์แวร์มาดีจริงๆนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลการทัชสกรีนต่างๆเนี่ย ลื่นจริงๆนะครับ ลื่นมากๆเลย แล้วก็มีหน้าที่เป็น Smart Assistant ซึ่งจะมีเป็นข้อมูลต่างๆ โชว์ครบเลยครับ รวมถึงข่าวสาร การแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็อยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าสะดวกพอสมควรเลยนะครับ นอกจากนี้เองก็สามารถ นะครับลงแอปพลิเคชันต่างๆ ผ่าน Play Store ได้รวมถึงแอปที่ลงในเครื่องเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ อย่างอันนี้ก็คือ ธีมนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้เยอะจริงๆครับ ก็จะมีทั้งฟรี มีทั้งไม่ฟรีนะครับ รวมถึงฟอนต์ที่สามารถเปลี่ยนได้ และก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะไม่มี local นะ แต่นี้เขามีเป็น local content ให้นะครับ อันนี้จะเป็นแอปที่เอาไว้แบบตรวจสอบข้อมูลของเครื่องต่างๆครับ เอาไว้ล้างขยะล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับเป็น Easy Share กับ Phone Clone นะครับ สมมุติคนย้ายจากค่ายอื่นมาอย่างเงี้ย ก็สามารถย้ายข้อมูล take มาที่ vivo v19 ได้เลยครับ ง่ายมากๆ ก็ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ กิก แล้วก็ ห้า กิกนะครับ ก็สามารถใช้งานเน็ตแรงๆได้นะครับ แต่ สี่จี เนี่ยมันมีข้อจำกัดก็คือรองรับเป็น non ซี เอ นะครับ การใช้งานอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่ในเรื่องของสปีดต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นข้อจำกัดของ vivo มาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มี Always on Display ที่เอาไว้ Display เรื่องของ Information การแจ้งเตือนต่างๆ บนหน้าจอ แล้วก็ปรับรูปแบบได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็เหมือนกับ ค่าย S นะครับ ก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ อันนี้ก็มีเรื่องของ Dark Mode ด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าจอเป็นสีดำสำหรับการใช้งานในเวลากลางคืนนะครับ ก็จะสบายตาขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่นอะไรดีล่ะ ก็เป็น Dynamic Effect นะครับ อันนี้จะเป็น Effect สำหรับเวลาเราปิดหน้าจอเปิดหน้าจอเสียบชาร์จ เสียบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ย มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เวลาสแกนนิ้วมันจะขึ้นไฟวิ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้หลากหลายแบบเลยครับ ก็ ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าค่ายอื่นก็ไม่ค่อยทำแบบเจาะลึกมาถึงขนาดนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของ Jovi ที่เอาเป็นระบบ เอ ไอ ช่วยประมวลผลเรื่องของกล้องนะครับ เรื่องของระบบต่างๆในเครื่องนะครับ นอกจากนี้ก็มีอะไรอ่ะ Motorbike Mode อันนี้ก็ดีนะสำหรับคนที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการแจ้งเตือนการรับสายต่างๆ มันจะบล็อกหมดเลยนะครับอืมมีอะไรอีกอ่ะ นี่มีเป็น Face Detection แล้วก็เรื่องของการสแกนนิ้วบนหน้าจอเร็วมากครับ และทำงานพร้อมกันอีกต่างหากนะครับ เรื่องของ Storage ด้านในเนี่ยให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง นะครับ สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกนะครับ ส่วน RAM เนี่ยให้มา แปด กิกเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็เป็น Ultra Game Mode ที่สามารถตั้งค่าเรื่องของ Notification Performance รวมถึงการใช้งานเรื่องของ App Pop-up ที่ใช้งานระหว่างเล่นเกมได้ สมมติว่าเล่นเกมอยู่ คุณก็สามารถตอบแชท ตอบไลน์อะไรต่างๆ ได้นะครับ ก็ตั้งค่าแยกเกมกันไปเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็เป็นเรื่องของการจูน performance นะครับต่างๆ ที่ระหว่างเล่นเกมเนี่ยคุณจะไม่หัวร้อนแน่นอนนะครับ ก็มา test กับ rov ครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเลยนะครับ นี่บอกเลยครับว่าของเขาจูนมาดีมากๆนะครับ เล่นกันบวกอย่างเงี้ยทั้งจอสวยปรับ High ได้นะครับ ปรับ เอช ดี ได้ และที่สำคัญคือ frame rate เขานิ่งมากๆครับ ก็เดี๋ยวให้ดูกันเลยเนาะนะครับ นี่เราซูมกันเลยนะครับว่า frame rate มันนิ่งขนาดไหนนะครับ บวกกันสนุกขนาดนี้เฟรมยังไม่ตกเลยยังวิ่ง หกสิบหก เอ็ด หกสิบหก เอ็ด เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ รวมถึง pubg ด้วยเห็นว่าเล่นได้ดีนะครับ ก็ลองดูช่องอื่นประกอบได้เช่นกันครับด้านกล้องหลักเนี่ยมากับกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ซึ่งตัวนี้ใช้ ISOCELL จี เอ็ม สอง ตัวใหม่นะครับ ค่า F จะค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับ มี Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ นี่ถ่ายในที่แสงน้อยก็พอถ่ายได้นะครับ ถ่ายง่ายด้วยและไม่เบี้ยวครับ อันนี้ก็มีเรื่องของถ่าย Portrait อีกต่างหากนะครับ สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ปรับในเรื่องของ Beauty ต่างๆ รวมถึงฟิลเตอร์ต่างๆ ได้ ก็ถือว่าใช้งานง่ายเช่นกันครับ ที่เหลือให้ระบบประมวลผลให้เช่นเดียวกับ Ultra Night Mode นะครับ กดแค่นี้นะครับ บอกเลยว่าภาพสวยมากนะครับ นี่มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ สีสันอะไรต่างๆเนี่ยเป๊ะจริงๆครับ Ultra Wide เนี่ยถ่ายสวยครับ ถ่ายคนเนี่ยโอเคมากๆเลยนะครับ ส่วนกล้อง macro ก็ติดมาให้ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับนี่คุณซูมเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะชัดนะครับ ก็เหมาะกับถ่ายเหรียญถ่ายพระอะไรต่างๆ หรือถ่ายดอกไม้นะครับ เรื่องของวิดีโอถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ก็ภาพรวมเนี่ยก็มี อี ไอ เอส ในตัวนะ แต่ก็ไม่ได้ทำงานแบบหวือหวาเลยมาก มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่เรียกว่า Ultra Stable Video นะครับ ตัวนี้มีมาใส่ตั้งแต่ในรุ่นสูงๆแล้วเนาะ อย่าง วี สิบเจ็ด Pro อะไรอย่างเงี้ยก็มีใช้เหมือนกันนะครับ แค่เปิดตัวนี้นะครับ คุณจะสามารถถ่ายวิดีโอได้นิ่งขึ้นแบบใส่ gimbal เลยทีเดียว มันก็คือได้ได้ความ smooth ขึ้นนะครับ แต่มันจะมีข้อจำกัดคือถ่ายได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับถ่ายลง vlog หรือถ่ายลง YouTube หรือ TikTok เออ TikTok ก็ไม่รู้ว่าเออน่าจะได้อยู่นะครับ ก็มีเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะ ส่วนเซลฟี่เนี่ยอันนี้ก็ต้องพูดถึงเลยเพราะกล้องหลักของเขาเนี่ยมาพร้อมกับความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็สามารถเปิด Ultra Wide ที่ แปด ล้านพิกเซลได้ด้วยนะครับ มี bokeh ครับนี่เป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอที่คุณสามารถปรับจำลองค่า F ได้นะครับ อยากเบลอมากเบลอน้อยตามชอบครับ แล้วก็สามารถปรับในส่วนของ Super Wide ได้นี่ Super Wide จริงๆเขาก็ถ่าย bokeh ได้นะ เอาจริงๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ไม่ต้องใช้ไม้เซลฟี่อะไรต่างๆ ให้วุ่นวายนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด Portrait ที่คุณสามารถปรับในส่วนของโครงหน้าเสริมคางคิ้วจมูกปากโทนสีต่างๆนะครับ อยากให้เบลอเพียงไหน อยากให้สวยเพียงไหนเนี่ยจัดไปเลยครับ แล้วค่อยกดถ่ายทีเดียวนะครับ รวมถึงโทนสีรองพื้นต่างๆนี่ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็มีโพสต์เซลฟี่ที่คุณสามารถเลียนแบบท่าทางต่างๆ ซึ่งทาง vivo เขาก็ไปเก็บข้อมูลมานะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ โพสต์ท่าด้วยกันนะครับ รวมถึง Ultra Night Selfie Soft Light Band ต่างๆ ที่ช่วยในการถ่ายเซลฟี่ในเวลากลางคืนนะครับ ก็เขาคิดมาเยอะจริงๆเลยค่ายนี้นะครับ ในเรื่องของเซลฟี่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับ Portrait นี่ถ่ายออกมาโคตรสวยเลยครับสำหรับเวลากลางคืน ด้าน ดี อาร์ เอ็ม นะครับรองรับเป็นเวอร์ชัน แอล วัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถดูสตรีมมิ่งแบบ เอช ดี ได้นะครับ อย่าง Netflix เนี่ยจอสวยๆ อย่างนี้ควรจะได้ดูแบบ เอช ดี แบบสตรีมมิ่งนะครับ เช่นเดียวกับแอปพลิเคชันอื่นอย่าง Viu อย่าง วี ที วี อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถชมบน vivo v19 ได้เช่นกันนะครับ ด้านการทดสอบ AnTuTu Benchmark เนี่ยก็ได้ สองแสนสี่หมื่น นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างสูงมากนะกับชิปประมวลผล Snapdragon เจ็ดหนึ่งสอง นะครับ แรม แปด นะครับ แล้วก็ใช้งานกันแบบลื่นๆเลย จริงๆก็ไม่ได้แคร์เรื่องคะแนนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า test เกม test การใช้งานต่างๆ ก็ผมว่ามันลื่นอยู่แล้วนะครับเขาจูน ROM มาดีสักอย่างนะครับ ส่วนการทดสอบ จี พี เอส ก็ทำได้รวดเร็วนะครับ แม่นยำแล้วก็เสถียรทีเดียวนะครับ ก็เอาไว้วิ่ง Delivery อะไรต่างๆ ได้รวมถึง Storage ที่ความเร็วเนี่ยก็เพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับ การชาร์จรองรับ Flash Charge สามสิบสาม วัตต์นะครับ เร็วแรงกว่ารุ่นก่อนหน้าเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ wall charge แถมให้ในกล่องฟรีนะครับ เสียบชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยยังไงก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ มาสรุปกันเลยกับ vivo v สิบเก้า นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากนะ คือใช้งานมา สองสาม อาทิตย์เนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นฟีเจอร์ ที่ครบจริงๆนะครับ ถือเครื่องเดียวจบทั้งดูหนังเล่นเกม ฟังเพลงถ่ายภาพนะครับ แบตเตอรี่ก็ค่อนข้างอึดแถมชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ด้วยนะครับ บอดี้ก็สวยงามดีนะครับ พกพาง่ายแล้วก็ใช้งานแบบไม่ต้องวุ่นวายอะไรนะครับ เขาจูนมาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ในหนึ่งเครื่องเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยต้องหวือหวาแบบใช้ชิปใหม่ใช้ชิปแรงๆนะครับ จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จริงๆมันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ตามนี้สำหรับ vivo v สิบเก้า นะครับ วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็ช่องทางปกติทั่วไปนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปซื้อกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ